อ้าวไปหยิบกระดาษรีไซเคิลนะครับนะ นักเรียนแค่ลอกยังลอกผิดเนี่ยแย่มากๆเลย ก่อนส่งครูปอเนี่ยนะครับ ให้พวกคุณเนี่ยตรวจทานอย่างน้อยสองรอบ ถ้าเกิดเวลาทำงานจริงๆนะทำงานผิดพลาดเนี่ยเขาไล่ออก เข้าใจเปล่า ตรวจทานอย่างน้อยก่อนสองรอบนะครับนะ เดี๋ยวครูจะเรียกมาอ่านทีละคน
I am C ปักกี
นะ อ่าโอเค
I C อานนท์
อ้าวพี่วินมาก่อน
เด็กชายอัครวิน
วินครับอ่าวินเอาไปเสียบให้ครูหน่อยไป เอาไปเสียบให้ครูหน่อยลูกเสียบ
L ใช่ไหม
charger อ่ะ อ่าเสียบ
ไป
นั่นแหละสีขาวอ่ะลูก
สู้ๆนะเป็ดปักกิ่ง
ขอบคุณมากครับ ปาลูกปาแล้ว
สู้ๆนะคุณป๊อกเสร็จรถสู้ๆนะวิท สู้ๆนะวิทยุ
อ่านตามครู You should
ชุด
คุณควรจะ
คุณควรจะ
brush your teeth แปรงฟันของคุณ Do exercise ออกกำลังกาย Eat vegetables กินผัก Get enough sleep หลับพักผ่อนเพียงพอ Drink enough water ดื่มน้ำเปล่า นะครับ You shouldn't คุณไม่ควรจะ play too many video games เล่นวิดีโอเกมมากเกินไป Eat junk food กินอาหารขยะ Drink fizzy drinks ดื่มน้ำอัดลม Watch too much ที วี ดูทีวีมากเกินไป Get stressed about school เครียดเกี่ยวกับโรงเรียน Unscramble the words to make questions จัดลำดับประโยคจากคำให้เป็นประโยคคำถาม What should I do to be healthy ครูอาฉันควรจะทำอะไรให้มีสุขภาพดี What shouldn't I do to be healthy ฉันไม่ควรจะทำอะไรให้มีสุขภาพดี ลอกตุ๊ดนี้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 ใส่รีไซเคิลคนต่อมาครูปอง
คูปองอันใหญ่ยิ่ง
นั่ง You should
You should
คุณควรจะ
คุณควรจะ
brush your teeth
Brush your teeth
แปรงฟันของคุณ
แปรงฟันของคุณ
Do exercise
Do exercise
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
Eat vegetables
Eat vegetable
กินผัก
กินผัก
Get enough sleep
Get enough sleep
นอนหลับพักผ่อนเพียงพอ
นอนหลับ พักผ่อนเพียงพอ
Drink enough water
Drink enough water
ดื่มน้ำเปล่าเพียงพอ
ดื่มน้ำเปล่าเพียงพอ
You shouldn't
You shouldn't
คุณไม่ควรจะ
คุณไม่ควรจะ
Play too many video games
Play too many video game
เล่นวิดีโอเกมมากเกินไป
เล่นวิดีโอเกมมากเกินไป
Eat junk food
Eat junk food
กินอาหารขยะ
กินอาหารขยะ
Drink fizzy drinks
Drink fizzy drink
ดื่มน้ำอัดลม
ดื่มน้ำอัดลม
Watch too much ที วี
Watch too much T V
ดูทีวีมากเกินไป
ดูทีวีมากเกินไป
Get stressed
Get stressed
about school
about school
เครียดเกี่ยวกับโรงเรียน
เครียดเกี่ยวกับโรงเรียน
Unscramble
Unscramble
จัดเรียงประโยค
จัดเรียงประโยค
The words
The words
จากกลุ่มคำเหล่านี้
จากกลุ่มคำเหล่าน
To make questions
ี้ To make question
ทำให้เป็นประโยคคำถาม
ทำให้เป็นประโยคคำถาม
What should
What should
I do
I do
to be healthy
to be healthy?
ฉันควรจะทำอะไร
ฉันควรจะทำอะไร
ให้มีสุขภาพดี
ให้มีสุขภาพดี
What shouldn't
What shouldn't
I do
I do
to be
to be
healthy
healthy?
ฉันไม่ควรจะทำอะไร
ฉันไม่ควรจะทำอะไร
ให้มีสุขภาพดี
ให้มีสุขภาพดี
ลอกต่อลูก
ฮะ แต่ไม่ควรทำอะไรให้สุขภาพไม่ดีไม่ใช่เหรอ
จ้า แล้วไอ้ตรงนี้ทำไมยูชูดไม่ลอกครูบอกแล้วใช่ไหมให้ทำงานให้ละเอียดละเอียด เวลาไปทำงานจริงเขาไล่ออกนะ ไปใส่มา เดี๋ยวอ่านก่อน
อ๋อ อ๋อ
ห่วงห่วงแต่เรื่องลอก ลอกมันช่วยให้ฉลาดไหมฮะ ลอกยังลอกผิดจะไปทำมาหากินอะไร
ใช้ลอกคำที่ถูกถูกแล้วก็ไม่ต้อง
จับซีเค
ใช้ลอกคำที่ถูกถูกใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับ
ถูกถูก
อ้าว
โอ๊ย ทำไมลายมือเขียนอย่างนี้ นี่ใช้เท้าเขียนแล้วมือเขียนเนี่ย อ่านไม่ออกเลย
มือไก่
Should shouldn't ก็เขียนเป็น should ลอกยังลอกผิดเลย เนี่ย ไม่ต้องไปโทษไอ้ปีโป้มันเลยนะ มันลอกถูกแล้ว โอ้ยตายจริงๆเลยเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมีติ๊งหน่องเข้ามา ขออนุญาต
ติ๊กตอกเหรอครับ
ติ๊งหน่องติ๊งหน่อง
Yes.
กิ่งหรือเปล่ากดกิ่งติ้งน้องติ้งน้อง
ไม่ทำไมมันถูกอ่ะครู
ไม่รู้สิ
เนี่ยทำไมมันถูกอ่ะ ครูดูไม่ได้หรือเปล่า
Yo mo.
ก็อานนท์เป็นคนดีเกินไปเลยถูกไง
Yo
เราเป็นคิดชัด
อานนท์น่ะเป็นคนดี
Brush your teeth.
ไอดีเค
Do exercise. Eat vegetable. Eat enough sleep.
ไอดอนแคร์
จำได้ไหม
ไอดีเค
น้องปาวานที่ทำที่กินลูกอมเยอะเกินไปและหน้าปวดหัว
กยอ
ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นเอวา
อ้าวเหรอ
เออ
You should
You should
คุณควรจะ
คุณควรจะ
brush your teeth
Brush your teeth.
แปรงฟันของคุณ
แปรงฟันของคุณ
Do exercise
Do exercise.
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
Eat vegetables
Eat vegetable.
กินผัก
กินผัก
Get enough sleep
Get enough sleep.
นอนหลับพักผ่อนเพียงพอ
นอนหลับเพียงพอ
Drink enough water
Drink enough water.
ดื่มน้ำเปล่าเพียงพอ
ดื่มน้ำเปล่าเพียงพอ
You shouldn't
You shouldn't.
คุณไม่ควรจะ
คุณไม่ควรจะ
play too many video games
Play too many video game.
เล่นวิดีโอเกมมากเกินไป
เล่นเกมมากเกินไป
เล่นวิดีโอเกมมากเกินไป
เล่นวิดีโอเกมมากเกินไป
Eat junk food
Eat junk food.
กินอาหารขยะ
กินอาหารขยะ
Drink fizzy drinks
Drink fizzy drink.
ไปดื่มน้ำอัดลม
ดื่มน้ำอัดลมให้
Watch too much ที วี
Watch too much ที วี
ดูทีวีมากเกินไป
ดูทีวีน้อยเกินไป
Get stressed
Get left
about school
About school.
เครียดเกี่ยวกับโรงเรียน
เครียดเกี่ยวกับโรงเรียน
Unscramble
Unscramble.
เรียงประโยค
เรียงประโยค
The words
The word.
จากกลุ่มคำ
จากกลุ่ม คำ
To make questions
To make question.
เพื่อทำประโยคคำถาม
ถามมาจากคำถาม
What should
What should
I do
I do
to be
To be
healthy?
Healthy?
ฉันควรจะทำอะไร
ฉันควรจะทำอะไร
ให้มีสุขภาพดี
ให้มีสุขภาพ
What shouldn't
What shouldn't
I do
I do
to be healthy?
Healthy?
ฉันไม่ควรจะทำอะไร
ฉันไม่ควรจะทำอะไร
ให้มีสุขภาพดี
ให้มีสุขภาพไม่ดี
ให้มีสุขภาพดี
ให้มีสุขภาพดี
จะบ้าเหรอทำอะไรให้มีสุขภาพไม่ดี แปลบ้าผีแปลบออะไรเฟ้อฟ้า ก็เอาไปทำไม คนต่อมาปาวาน
ฟังเหรอขออนุญาตไปยืมยางลบครับ
ใบงานหนึ่ง มีมีมีสี D E C D
อ้าว
E
ตั้งใจอ่านลูก
It's okay.
Complete the tables
Complete the table.
เติมตารางต่อไปนี้
เติมตารางต่อไปนี้
You should
You should
คุณควรจะ
คุณควรจะ
brush your teeth
Brush your teeth.
แปรงฟันของคุณ
แปรงฟันของคุณ
Do exercise
Do exercise.
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
Eat vegetables
Eat vegetable.
กินผัก
กินผัก
Get enough sleep
Get enough sleep.
หลับให้เพียงพอ
หลับให้เพียง
พอ
Drink enough water
Drink enough water
ดื่มน้ำเปล่าเพียงพอ
ดื่มน้ำเปล่าเพียงพอ
You shouldn't
You shouldn't
คุณคุณไม่ควรจะ
คุณไม่ควรจะ
Play too many video games
Play too many video game
เล่นวิดีโอเกมมากเกินไป
เล่นวิดีโอเกมมากเกินไป
Eat junk food
Eat junk food
กินอาหารขยะ
กินอาหารขยะ
Drink fizzy drinks
Drink fizzy drink
ดื่มน้ำอัดลม
ดื่มน้ำอัดลม
Watch too uh, much too much ที วี
Watch too much ที วี
ดูทีวีมากเกินไป
ดูทีวีมากเกินไป
Get stressed
Get stressed
about school
about school
เครียดเกี่ยวกับโรงเรียน
เครียดเกี่ยวกับโรงเรียน
Unscramble
Unscramble
เรียงประโยค
เรียงประโยค
The words
The word
จากกลุ่มคำ
จับกลุ่มคำ
To make questions
Make question
เพื่อทำประโยคคำถาม
เพื่อทำประโยคคำถาม
What should
What should
I do
I do
to be healthy
To be healthy?
ฉันควรจะทำอะไร
ฉันควรจะทำอะไร
ให้มีสุขภาพดี
ให้มีสุขภาพดี
What shouldn't
What shouldn't
I do
I do
to be healthy
To be healthy?
ฉันไม่ควรจะทำอะไร
ฉันไม่ควรจะทำอะไร
ให้มีสุขภาพดี
สุขภาพดี
ผ่าน คนต่อมาอีเคลอ่าวินอ่าพี่วินต่ออ่านยังลูก
อ่านแล้ว
อ่าต่อไปอีเคล
เดี๋ยวผมมาส่งงานต่อนะครับ
อุ้ยปากกาหล่น
ผมไปขี้ก่อนนะครับ
ปีโป้อ่านยัง
ยังครับ
งั้นให้ปีโป้อ่านก่อน
เดี๋ยวอ่างั้นให้ปีโป้อ่านก่อน
นี่ครับผมผมทำดีๆแล้วครับ
ดีเกิน ดีละ
ตอนนี้ใช้เวลา
อ๋อทำดี นี่ลอกมันเขาไม่ได้ you should you shouldn't
อุ้ยปากกาหล่นอีกแล้ว
อ้าว
ลอกแบบขยะสังคมมาอีกละ
คุณโนอานนท์
ผลมังปือ
เขาเป็นอะไรไม่รู้เป็นแชมป์ไง
ผลมังกร
แชมป์โลก
แชมป์อะไรแชมป์ขยะสังคมเหรอ
ทำไมผมไม่เอาอะลูก
ไม่มีที่อยู
ที่ก็ส่ง
่
ชีวิตเราดีชีวิตเราดี
ไปอะ ที่ถือผลมังกรอะไปเอาไปใส่หน้าปก
Complete the tables
Complete the table
เติมตาราง
เติมตาราง
You should
You should
ควรควรจะ
คุณควรจะ
Brush your teeth
Brush your teeth
แปรงฟันของคุณ
แปรงฟันของคุณ
Do exercise
Do exercise
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
Eat vegetables
Eat vegetable
กินผัก
กินผัก
Get enough sleep
Get enough sleep
นอนให้เพียงพอ
นอนให้เพียงพอ
Drink enough water
Drink enough water
ดื่มน้ำเปล่าเพียงพอ
ดื่มน้ำเปล่าเพียงพอ
You shouldn't
You shouldn't
คุณไม่ควรจะ
คุณไม่ควรจะ
Play too many video games
Play too many video game
เล่นวิดีโอเกมมากเกินไป
เล่นวิดีโอเกมมากเกินไป
Eat junk food
Eat junk food
กินอาหารขยะ
กินอาหารขยะ
Drink fizzy drinks
Drink fizzy drink
ดื่มน้ำอัดลม
ดื่มน้ำอัดลม
Watch too much ที วี
Watch too much ที วี
ดูทีวีมากเกินไป
ดูทีวีมากเกินไป
Get stressed
Get stressed
about school
about school
เครียดเกี่ยวกับโรงเรียน
เครียดเกี่ยวกับโรงเรียน
Unscramble
Unscramble
เรียงประโยค
เรียงกระโบ
นี่ พี วาย เอ เหรอ ไปเอาไม้มาสิ จะฟาดให้วิญญาณ พี วาย เอ ออกจากร่าง นี่เป็นโรคจิตเหรอ นี่คุณก็รู้ใช่ไหมว่าครูเป็นคนจิตใจดีไม่ชอบว่าเด็ก
แล้วครูไงครับผมยังดูปีป้านอยู่
ไม้ไหน
แล้วคุณดันปีโป้ทำไมแล้วไปดันก้นมันเอก
โอ้
โอ้แปลก
แล้วครูมันได้แบบนี้ครู
คิดอะไรกับมันเนี่ย
ๆแปลกๆละ
ครูแล้วแบบนี้
อย่านะ
ครูมั่วแล้ว
อย่ามาซุปเปอร์ตอยอตออูยอตุยไม่เอกตุยไม่โทตุยไม่ตีตุย
ก็ครูให้ผมส่งงานอ่ะครูอ่านช้าเกินอ่ะ
ไม่จะตะวาตุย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  อย่ามาซุปเปอร์ตุยนะ
ครูครูอ่านช้าเกินอ่ะครูเสร็จแล้วเนี่ย
ก็เดี๋ยวสิ รู้จักมารยาทผู้ดีอังกฤษไหม หรือรู้จักแต่มารยาทขยะสังคมไม่มีที่อยู่ชีวิตเหล่านี้
ครูอานนท์บ้านอานนท์มาว่ารูปโลกของอานนท์ด้วย
เออ
อานนท์บอกว่าปีหน้าจะมีสงครามโลก
ก็แล้วแต่เราสิ
เออ ก็นั่นแหละ
ก็แล้วแต่เรา
น่าไปก่อตั้งไปประเทศออพลาสติกอะ
อุ้ยกูเขียนผิดเลย
ปกครอง ปกครองโดย
หกโมงแล้วครับ
อย่าโฉ
ปกปกครองโดยราชาปี
อี
หกโมงแล้วครับ
โป้กับประธานาธิบดี
หกโมงแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขยะสังคมไม่มีที่อยู่ชีวิตเหล่านี้
ผมรีบจิตครับ
เออ ไปก่อนป่ะ
บ๊ายบายนะเพื่อนๆ
บ๊ายบาย
ยกมือไหว้ครูไม่เป็นไง
Thank you sister.
Welcome.
บ๊ายบายนะไว้เจอ
แล้วเจอกัน
What should
กัน What should
I do
I do
to be healthy?
To be healthy?
ฉันควรจะทำอะไร
ฉันควรจะทำอะไร
กูยังไม่
ให้มีสุขภาพดี
ให้มีสุขภาพดี
What shouldn't
What shouldn't
I do
I do
to be
to be
healthy?
healthy?
ฉันไม่ควรจะทำอะไร
ฉันไม่ควรจะทำอะไร
ให้มีสุขภาพดี
ให้มีสุขภาพดี
ไปเอา to be ผีบ้านี่ออกต่อไปอีคิว
อีคิวซัง
เขียนเสร็จพอดีเลย
ไม่เป็นไร
กลับบ้านได้ใช่ไหมครับ
นั่งลง Complete the tables
Complete the table
เติมตารางต่อไปนี้
เติมตารางต่อไปนี้
You should
You should
คุณควรจะ
คุณควรจะ
brush your teeth
brush your teeth
แปรงฟันของคุณ
แปรงฟันของคุณ
Do exercise ออกกำลังกาย
Do exercise ออกกำลังกาย
Eat vegetables
Eat vegetable
กินผัก
กินผัก
Get enough sleep
Get enough sleep
นอนหลับพักผ่อนเพียงพอ
นอนหลับพักผ่อนเพียงพอ
Drink enough water
Drink enough water
ดื่มน้ำเปล่าเพียงพอ
ดื่มน้ำเปล่าเพียงพอ
You shouldn't
You shouldn't
คุณไม่ควรจะ
คุณไม่ควรจะ
play too many video games
Play too many video game
เล่นวิดีโอเกมมากเกินไป
เล่นวิดีโอเกมมากเกินไป
Eat junk food
Eat junk food
กินอาหารขยะ
กินอาหารขยะ
Drink fizzy drinks
Drink fizzy drink
ดื่มน้ำอัดลม
ดื่มน้ำอัดลม
Watch too much ที วี
Watch too much T V
ดูทีวีมากเกินไป
ดูทีวีมากเกินไป
Get stressed
Get stressed
about school
about school
เครียดเกี่ยวกับโรงเรียน
เครียดเกี่ยวกับโรงเรียน
Unscramble
Unscramble
เรียงโครงสร้างประโยค
เรียงโครงสร้างระบบ
The words
The word
จากกลุ่มคำ
จับกลุ่มคำ
To make questions
To make question
โดยทำประโยคคำถาม
โดยทำประโยคคำถาม
What should
What should
I do
I Do
To be healthy?
To be healthy.
ฉันควรจะทำอะไร
ฉันควรจะทำอะไร
ให้มีสุขภาพดี
ให้มีสุขภาพดี
What shouldn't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 
I do
I do
to be
to be
healthy?
healthy?
ฉันไม่ควรจะทำอะไร
ฉันไม่ควรจะทำอะไร
ให้มีสุขภาพดี
ให้มีสุขภาพดี
Thank you very much for your coming. Now you can leave and go home.
ครับ กลับแล้วครับ ครูครับกลับแล้ว